ผมมีรูปที่จะเสนอต่อที่ประชุมนะครับเป็นเรื่องใหม่ เหตุเนื่องมาจากว่า ในปีที่แล้วครับรัฐบาลภายใต้การนำของพระท่านพลเอกสรยุทธ์จุลานนท์ ได้ทำโครงการหนึ่งเรียกว่าโครงการผลิตพยาบาล สองพัน ตำแหน่ง เพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์โดยเฉพาะพยาบาลในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้คือ สี่ จังหวัดสตูล ปัตตานี ยะลา นราธิวาส และ สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลาครับ เพราะฉะนั้น ในวันที่มีการทำการรับสมัครครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขได้แจกระเบียบ ของการแต่งกายทุกรูปแบบ ตั้งแต่เวลาเรียนเป็นนักศึกษาต้องแต่งกายอย่างไร เวลาไปฝึกงานในพื้นที่ออกพื้นที่ออกสนามต้องปฏิบัติตัวอย่างไร เวลาขึ้นวอร์ดหรือปฏิบัติงานบนหอผู้ป่วยครับจะต้องแต่งกายอย่างไรตลอดจนเมื่อจบออกไปแล้วได้เป็นพยาบาลนั้นมีสิทธิ์ที่จะคลุมผมคลุมฮิญาบเหมือนกับที่ตนได้ศรัทธาต่อศาสนาอิสลามหรือไม่อย่างไรครับ ผมขออนุญาตทางท่านประธานเพื่อแสดงรูปสี่รูปครับประกอบการตั้งกระทู้ในวันนี้ครับ
อนุญาต
ครับขอรูปแรกเลยครับ นี่คือชุดนักศึกษาสตรีทั่วไปครับ รูปที่สองครับ นี่คือรูปที่ที่ผมเอามาจากระเบียบ ที่กระทรวงสาธารณสุข ประกาศเป็นเล่มครับเป็นคู่มือนักศึกษาเลยครับว่าสำหรับสตรีที่เป็นมุสลิมนั้น สามารถที่จะแต่งกายลักษณะอย่างนี้ครับหมายความว่ากระโปรงยาว และ เสื้อแขนยาว และสามารถคลุมศีรษะได้ครับรูปต่อไปครับ นี่คือตัวอย่าง ของชุดพยาบาลสำหรับมุสลิมะหรือสตรีมุสลิม ตามคำประกาศ ของกระทรวงสาธารณสุขครับรูปที่สี่ครับ และอันนี้คือความหลากหลายภายใต้พหุสังคม ที่กระทรวงสาธารณสุขพยายามที่จะออกระเบียบเอื้อ และให้สิทธิ์กับทุกศาสนาครับ มีตั้งแต่ใส่กระโปรงสั้นใส่กระโปรงยาวคลุมผมไม่คลุมผม ชุดพยาบาลนอกจากหมวกและมีผ้าคลุม และชุดออกสนามคือกางเกงขายาวเสื้อแขนยาวและก็มีผ้าคลุมด้วยครับ อันนี้คือข้อตกลงที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ต้นในการก่อนที่จะรับสมัครนักศึกษาพยาบาล สามพัน คนก่อนที่จะเริ่มศึกษาในสถาบันต่างๆทั้งหมด ยี่สิบสี่ แห่งทั่วประเทศไทยครับทั้งอีสานเหนือกลางใต้นะครับซึ่งขณะนี้นักศึกษาเหล่านี้ศึกษาอยู่ในชั้นปีที่สองครับซึ่งเริ่มที่จะต้องไปขึ้นปฏิบัติงานในพื้นที่ครับบนวอร์ดนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ฟังดูจากรัฐธรรมนูญ ฟังดูระเบียบต่างๆก็ดีใจ ผมเป็นผู้หนึ่งครับที่นำเสนอและเห็นชอบในเรื่องเหล่านี้ แต่ผมอยากจะเอากรณีตัวอย่างครับที่มันไม่เป็นไปตามที่เราประกาศนะครับ คือข้อที่หนึ่งสำหรับกระทรวงศึกษาธิการครับ มี การออกข่าวบอกว่า ปัญหาฮิญาบรามา ลามครับ คือมีนักศึกษาพยาบาลคนหนึ่งที่เรียนอยู่ในคณะแพทย์แผนกพยาบาล อยู่ปีสอง ต้องการที่จะคลุมฮิญาบเหมือนกับรูปที่ผมได้แสดงเมื่อกี้นะครับ ปรากฏว่า ไม่อนุญาตครับ จึงได้มีการร้องเรียนมายังกลุ่มมุสลิมเพื่อสันติโดยอ้างว่าตนเองเป็นนักศึกษามุสลิม ประสงค์จะแต่งกายด้วยคลุมศีรษะวงเล็บฮิญาบ ตามบัญญัติในศาสนาอิสลามเกี่ยวกับการแต่งกายของสตรี โดยแจ้งว่า ได้เคยแต่งชุดคลุมสตรีคือฮิญาบ ขึ้นปฏิบัติหน้าที่บนหอผู้ป่วย นะครับแต่ถูกอาจารย์ที่ดูแลในขณะนั้นสั่งให้ถอดออก และ ห้ามสวมชุดดังกล่าวขึ้นปฏิบัติหน้าที่บนหอผู้ป่วยและหรือขณะปฏิบัติหน้าที่ในห้องปฏิบัติการครับจึงมีการร้องเรียนไปยังกลุ่ม มุสลิมเพื่อสันติครับ กรณีที่สองครับ ก็เป็นเรื่องของกระทรวง ศึกษาธิการอีกครับ ก็คือเหตุเกิดที่โรงพยาบาลศิริราชครับ เรื่องเป็นอย่างนี้ครับ นักศึกษาท่านหนึ่ง ได้ตัดสินใจออกจากมหาวิทยาลัย เนื่องมาจากอาจารย์ไม่อนุญาตให้คลุมศีรษะหรือฮิญาบ ขึ้นเรียนในวิชาปฏิบัติบนหอผู้ป่วย และยังถูกเสียดสี ว่าเป็นตัวปัญหา ทำให้คนอื่นต้องวุ่นวาย จึงทำให้แม่ของเด็กคนดังกล่าวได้นำเรื่องนี้เข้าร้องเรียนกับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติครับ นี่มีหนังสือ ที่ผมได้หยิบยกมาจากสื่อที่ปรากฏต่างๆครับ แต่กรณีถัดไปครับเป็นกรณีที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับพระท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ มีการร้องเรียนจากวิทยาลัยพยาบาลตรังครับ บอกว่า ได้ถูกห้าม ไม่ให้คลุมฮิญาบ มีการล่ารายชื่อครับทั้งหมดสามสิบสาม คนสามสิบสามท่านครับ และก็ไปร้องเรียนที่สำนักงานที่ผม ที่จังหวัดนราธิวาสครับโดยร้องเรียนว่านักศึกษาเหล่านี้มีปัญหาในเรื่องการคลุมฮิญาบ ผมจึงส่ง หนังสือครับไปขอความอนุเคราะห์ ให้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขช่วยคลี่คลายปัญหาอย่างเร่งด่วนครับ เพราะเหตุการณ์ในวันนั้นมันจะลามครับ โดยระบุว่านักศึกษาผู้นี้บอกว่าตามคู่มือระเบียบการที่ได้รับของนักศึกษาโครงการนี้ ซึ่งมีแบบฟอร์มกำหนดไว้ และดิฉันก็ได้ขออนุญาตจากมาจากวิทยาลัยแต่ปรากฏว่าทางวิทยาลัยไม่อนุญาต โดยทางวิทยาลัยให้ผลว่าทางแหล่งฝึกไม่อนุญาตเนื่องจากไม่เหมาะกับบริบทของพื้นที่ครับ วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้มีนักศึกษามุสลิม ในโครงการ สามพัน คนนั้น ได้ใส่ผ้าคลุมศีรษะกับชุดผ้าขาวนะฮะฟ้าขาวนะฮะ และก็หลังจากนั้นถูกอาจารย์สั่งให้ถอดผ้าคลุมศีรษะถ้าไม่ถอดจะไม่ให้ร่วมในพิธีรับหมวกในขั้นตอนแรกก่อนที่จะปฏิบัติหน้าที่บนหอผู้ป่วย ได้ทำเรื่องเนื่องจากว่ายอมรับไม่ได้ จึงทำเรื่องขอย้ายสถานศึกษาจากวิทยาลัยพยาบาลตรังไปยังโรงพยาบาลหรือวิทยาลัยพยาบาลที่จังหวัดยะลาและอาจารย์บอกว่าหากย้ายไม่ได้และคุณไม่ยอมถอดผ้าคลุมนั้นหมายความว่าคุณจะต้องลาออกจากการเป็นนักศึกษานะครับ อันนี้เป็นกรณีของกระทรวงสาธารณสุขครับ และอาจารย์ก็บอกว่าได้พยายามติดต่อกับวิทยาลัยพยาบาลยะลาแล้วปรากฏว่าทางวิทยาลัยพยาบาลยะลาบอกว่าเต็มครับไม่สามารถรับนักศึกษาได้ อันนี้เป็นกรณีตัวอย่างที่เกิดขึ้น จากหลายๆกรณีที่มีบอกว่า ไม่เอื้อต่อนักศึกษา ที่เป็นมุสลิมจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อไปศึกษาเป็นนักศึกษาพยาบาลเพื่อไปแก้ปัญหาการขาดแคลนของพยาบาลในพื้นที่ที่มีมาตลอดโดยเฉพาะในสถานการณ์เหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ คำถามที่หนึ่งครับ อยากจะเรียนถามท่านนายกรัฐมนตรีโดยตัวแทนของท่านนั้น ท่านทราบเรื่องเหล่านี้หรือไม่และหากทราบแล้วท่านได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนก่อนที่จะลามไปเป็นเรื่องอื่นหรือไม่อย่างไรครับขอบคุณมากครับ